สวัสดีครับ ก็มีคำเรียกร้องกันมาเยอะนะครับ ว่าถ้า รับฟัง PDPA ไปแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหรือมี flow การทำงานยังไง พอจะ พอจะทำไอ้โครงมาให้ได้หรือไม่นะครับ ผมก็เลยลองจัดทำคลิปนี้มาให้นะครับ เพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่จะดำเนินการทางด้าน PDPA นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คลิปก็ไม่ยาวนะครับ ผมย่อหน้าตัวเองลงไปนิดหนึ่งนะครับเอามาอยู่แถวนี้นะครับ อ่าโอเคอ่ะ อย่างนี้ครับบนจอเนี่ยมันก็จะเป็น flow ที่ผมร่างขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เพื่อช่วยไกด์ไอเดียไกด์แนวทางเราเนาะในการดำเนินการนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากทางซ้ายมือสุดนะครับ start นะครับ ก็คือกล่องแรกเนาะนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีสีฟ้านะนะฮะแล้วก็สีส้มนะฮะไอ้สีฟ้าเนี่ยก็คือการปรับปรุงหรือ flow สำหรับดำเนินการ PDPA กับกระบวนงานกับกิจกรรมหรือกับชุดข้อมูลที่มันมีอยู่แล้วทำกันอยู่แล้วนะในองค์กรนะครับไอ้สีส้มเนี่ยสำหรับกรณีที่ดำเนินการกับสิ่งที่ยังไม่มี ยังไม่ได้ทำเป็น business unit ใหม่ เป็นกิจกรรมใหม่ เป็นชุดข้อมูลใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไล่สองแบบนะครับ เอาเป็นสีฟ้าก่อนนะครับ สีฟ้าก่อน ก็คือขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็ตรวจสอบรายชื่อกิจกรรมหรือชุดข้อมูลนะนะครับ ก็ต้อง list ขึ้นมาละว่าหน่วยงานองค์กรเราเนี่ยมีรายชื่อกิจกรรม หรือรายชื่อชุดข้อมูลที่มันเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเนาะอะไรบ้างนี่ก็บางทีภาษาเขาเรียก inventory นะทำ inventory นะครับ ซึ่งนะครับ ก็ใน list รอบรอบแรกเนี่ยอาจจะไม่ครบหรอกนะครับ ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้มันมีตัวตั้งต้นนะครับ แล้วก็ทำวนลูปไปเรื่อยๆนะไอ้ list เนี่ยจะค่อยๆ สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ครั้งแรกอาจจะมีแค่ สิบ ชื่อ สิบ รายการ สิบ กิจกรรมนะก็ไม่เป็นไรวนไปนะครับ นี้สมมติได้ list มาตั้งต้นแล้วนะครับเราก็มาเลือกนะครับ มาเลือกว่าชุดไหนล่ะนะครับ ที่คุณจะเอามาทำดำเนินการ PDPA ก่อนนะครับ หรือกิจกรรมไหนนะครับ จะทำทีเดียวหมดก็ได้หรือเลือกเฉพาะบางชุดมาทำก็ได้นะนะครับ แล้วแต่เรา ซึ่งเราก็พิจารณาตามความสำคัญตามทรัพยากรตาม resource หรือตามองค์ความรู้ที่มีนะครับ บางทีเนี่ยองค์ความรู้เรายังมีน้อยถูกไหมครับ ก็อยากจะเริ่มเล็กๆก่อนก็คือจ้างหนึ่งหรือสองกิจกรรมก่อน เพื่อให้มันรู้ว่าจะเดินยังไงลงมือทำดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยไปขยายผลอีกทีในหลาย ๆ กิจกรรมเพิ่มไปอีกนะครับ หรือถ้าใครมี resource เยอะหรือจ้างทำหรือมีที่ปรึกษาเก่งๆทำงานเยอะ เร็วก็ทำพรวดเดียวเลยทุกกิจกรรมก็ได้นะครับ นะฮะก็เนี่ยเลือกนะพอเลือกเสร็จก็ นะครับไปดูว่าขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับตามที่กฎหมายกำหนดขั้นต่ำมันพวกมันจะเป็นพวก document compliance ก็คือว่าคุณได้ทำเอกสารต่างๆ ครบตามที่กฎหมายกำหนดขั้นต่ำหรือไม่นะครับ ถ้ายังก็ทำซะนะครับ ตัวอย่างหลักๆก็เช่นพวก privacy notice เนาะคือคำที่จะแจ้งทราบให้กับ data subject ว่า เราเอาข้อมูลอะไรเข้ามาทำ ในกิจกรรมนั้นๆ เอาอะไรเข้ามาทำกิจกรรม จุดประสงค์อะไรบ้างหรือ agreement ต่างๆเนอะที่กฎหมายกำหนดเลยคือ processing agreement นะครับ ระหว่าง data controller นะครับกับ data processor มันจะต้องมี agreement ข้อตกลงกำหนด scope ว่าเขามี processor เนี่ยมีสิทธิ์เอาข้อมูลส่วนบุคคลอะไรไปทำอะไรแค่ไหนนะครับ มันต้องเขียนให้ชัด นี่ไม่ใช่สัญญาจ้างงานนะ แต่เป็นสัญญาที่เขียนเอาไว้ให้ชัดว่าเขามี scope ในการนำข้อมูลส่วนบุคคล อะไรบ้างไปทำอะไรบ้างนะครับ ในนามของเรานะ แล้วเขาก็ต้องจัดการ มีกระบวนการรักษาความปลอดภัยข้อมูลด้วยนะนะครับไอ้เจ้า processor เนี่ยนี่กฎหมายเขียนเลยนะครับนั่นก็เลยต้องทำนะครับ อันอีกอันหนึ่งที่กฎหมายเขียนคือมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ก็คือให้จัดทำให้ data controller เนาะ นะครับ หรือกำชับให้ processor เป็นคนทำก็แล้วแต่นะครับ จัดทำบันทึกรายการตามมาตรา สามสิบเก้า ลองไปอ่านดูนะครับ มาตรา สามสิบเก้า กำหนดไว้แล้วว่าให้บันทึกอะไรเอาไว้บ้าง ท่านก็ทำขั้นต่ำตามกฎหมายกำหนดนะครับ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ คนจะเรียกมันว่า ROPA นะ อาร์ โอ พี เอ Record of Processing Activity นะครับ แต่ผม ขอเรียกตามกฎหมายนะครับ ก็คือบันทึกรายการเนาะในนั้นก็ถ้าให้ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณเก็บข้อมูลส่วนบุคคลอะไรมานะครับทำเป็นตารางอะนะฮะ ข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรที่เก็บมา เก็บไปใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับ แล้วก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยข้อมูลอย่างไร แล้วก็มีข้อยกเว้นที่ไม่ต้องขอความยินยอมไหม ถ้ามีคุณใช้ฐานกฎหมายอะไรที่ว่ายกเว้นไม่ต้องขอความยินยอม นี่คือหลักๆนะครับ ชื่อของแล้วก็ชื่อของ data controller คือใคร นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้จะเป็นหลักที่ไม่ค่อยจะเปลี่ยนคือบันทึกครั้งเดียวนะต่อหนึ่งกิจกรรม บันทึกนี้เก็บไว้ครั้งหนึ่งเป็นหนึ่ง record ใน ROPA นะฮะถ้าจะเรียกสั้นๆนะครับ หรือบันทึกรายการ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่บันทึกต้องบันทึกเพิ่มเรื่อยๆ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น นะครับ ก็คือในกิจกรรมนั้นเนี่ยโดยปกติ PDPA จะบอกว่าคุณต้องเคารพสิทธิ์ privacy นะครับของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนาะนะครับทีนี้เวลาเขามาขอใช้สิทธิ์เนี่ยเช่น ขอสำเนาข้อมูลออกไป ขอให้ปรับแก้ข้อมูล ขอให้ทำลายข้อมูล ลบทำลายนะหรือขอให้หยุดประมวลผลอย่างนี้เป็นต้นนะนะครับไอ้สิทธิ์พวกนี้เวลาถ้าเราถ้าเราทำให้ถ้าเขามาขอแล้วเราทำให้จบไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณหมายถึง controller ไม่ทำหรือเลือกปฏิเสธที่ยังไม่ทำด้วยเหตุผลบางประการด้วยข้อจำกัดบางอย่าง ถ้าท่านปฏิเสธ data subject ท่านจะต้องบันทึกนะฮะจะต้องบันทึกไอการเหตุแห่งการปฏิเสธนั้นเนี่ยเอาไว้ในใน บันทึกรายการตามมาตรา สามสิบเก้า ด้วย ถ้าเราดำเนินมาไม่เคยปฏิเสธใครเลยก็ไม่มีอะไรให้บันทึกนะครับ แต่ทันทีที่มีการบันทึกมีการปฏิเสธ เราก็บันทึกลงไปเป็นหนึ่งรายการหนึ่ง record วันที่เท่านั้นเท่านี้นายกมาขอใช้สิทธิ์นะครับในการที่จะ ทำการปรับแก้ข้อมูลให้หยุดประมวลผลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็บันทึกลงไปนะครับ ถ้าเราปฏิเสธเขา นะครับ ก็ สอง อย่างหลักๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาทำการประเมิน ดี พี ไอ เอ เบื้องขั้นต้นนะครับคือ Protection Data Protection Impact Assessment นะครับ ตรงนี้ flow ทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ ต้อง อผมอาจจะไม่ได้บอกว่าจะต้องตามตาม flow นี้ทั้งเท่านั้นนะครับ flow นี้อาจจะไม่ใช่ flow ที่ถูก ใช้คำว่าเป็น flow เดียวที่จะต้องดำเนินการนะ เป็นแค่ตามความเห็น ตามคำแนะนำของผมนะครับ ท่านสามารถ follow หรือจะปรับก็ได้นะครับ ไม่ใช่ flow ที่ แข็งตรึงนะครับ ว่าต้องเดินตามนี้เท่านั้นนะครับ แต่เป็นคำแนะนำเป็น recommendation เป็น suggestion นะครับ ก็ทำสองอันแรกนะครับ เพราะว่ามันเป็นปราการด่านสำคัญนะควรทำก่อน นะครับ ก็คือพวกเอกสาร compliance นะครับ แล้วก็มาดูเรื่อง ดี พี ไอ เอ คือ protection impact assessment นะครับเพื่อประเมินเบื้องเบื้องต้นว่าแค่เบื้องต้นนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะ checklist นะครับว่าเออคุณมีการประมวลผลข้อมูลบุคคลจำนวนมากไหมนะครับ มีการประมวลผลข้อมูลอ่อนไหวไหมอะไรเงี้ยนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติหรือใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลไหมอย่างเงี้ยนะครับ ติ๊กติ๊กติ๊กถ้าเกิดว่ามีหลายออหลายเขาเรียกหลายข้อที่ตอบว่าใช่ใช่ใช่เนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าข่ายว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูง แล้วก็ต้องไปดำเนินการ หามาตรการหรือปรับปรุงมาตรการในการลดนะฮะลดหรือกำจัดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปใช่ไหมฮะ แล้วก็อาจจะทำรายละเอียดประเมินในรายละเอียดคือ impact data protection impact assessment ในรายละเอียดลงไปอีกนะครับนี่ขั้นต้นถ้าถ้าขั้นต้นไม่เสี่ยงก็โอเคผ่านนะครับ แต่ถ้าเสี่ยงก็ไปดำเนินมาตรการเนาะในการลดความเสี่ยงนะครับ เช่นนะครับเอเราไปแก้นะครับ ตรงนี้หรือเราจะเรียกว่าเป็นการพิจารณา gap ก็ได้เนาะนะครับเอ๊ะมันมี gap อะไรหรือไม่เนาะหรือก็คือจะลดความเสี่ยงได้คุณต้องรู้ว่ามี gap อะไรก่อน นะครับมี gap อะไรแล้วถึงจะเป็นดำเนินการมาตรการลดความเสี่ยงนะหรือจะเรียกว่า gap ก็ได้ที่ผมเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ สั้นๆนะครับ ก็ลดเช่นอะไรครับปรับระเบียบข้อกำหนดไหม internal rules ของบริษัทขององค์กรนะครับ เช่นห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามส่งข้อมูลออกนอกองค์กรนะห้ามส่งอีเมลออกไปให้คนนอกข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเงี้ยนะครับ เป็นกฎระเบียบ ประกาศออกมาให้ปฏิบัติ ให้พนักงานแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกแต่ละหน้าที่ปฏิบัตินะครับ หรือปรับการทำงานทางเทคนิคและเครื่องมือต่างๆเนาะเช่นมี tools มีซอฟต์แวร์มีอะไรเงี้ยนะครับจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงการเข้ารหัสข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับ หรือจำกัดการส่งออกนะพวกซอฟต์แวร์ที่มาคอยควบคุมดูแลนะครับ นี่เป็นเชิงเทคนิคนะครับ ทางซ้ายเป็นเชิงกฎระเบียบนะครับ แล้วก็ลงมากล่องใหญ่ข้างล่างนะนะครับ ก็คือพวก business flow และ business procedure หรือ business flow นะนะครับ ต้องสร้าง business flow เพิ่มขึ้นมา ที่จะไปตอบรับกับ gap ที่ยังมีอยู่นะครับ หรือว่านะครับสร้างไอ้ ปรับนะฮะปรับ business flow ที่มีอยู่แล้ว หรือสร้างอันใหม่ขึ้นมาเพื่อตอบรับนะครับ เช่น เวลา data subject จะมาขอใช้สิทธิ์เนี่ยคุณจะ ดูแลเขายังไง มี flow ไหมการทำงานไหมนะครับ หรือ flow อื่นๆเดิมที่ทำกันอยู่มันต้องปรับอะไรไหมก็ปรับตรงนี้นะครับ ก็ สาม อย่างนะครับ เสร็จแล้วทุกอันก็จะวิ่งไปสู่การทบทวน gap นะครับยังมี gap อะไรอีกไหมต้องปรับอะไรไหมถ้ามีนะครับ ก็กระโดดขึ้นไป A A ก็คือข้างบนนี้ไปดำเนินมาตรการต่างๆ อีกรอบนะครับทำวนไปจนกระทั่งคิดว่าไม่น่าจะมี gap แล้วก็ไปต่อนะไม่มี gap ก็ขึ้นไป ไปเลือกตรวจสอบรายชื่อกิจกรรม แล้วก็มาเลือกชุดมาทำต่ออีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นนะครับ นี่ทางสีฟ้าเรียบร้อยนะครับ สีส้มนะสีส้มคือกิจกรรมใหม่ชุดข้อมูลใหม่ถูกต้องไหมครับ กิจกรรมใหม่คุณมีกำลังแปลว่าคำว่าใหม่เพราะยังไม่ได้ทำโอเคไหมกำลังวางแผนจะทำวางแผนจะทำเป็น business unit ใหม่ธุรกิจใหม่นะครับกำลังวางแผนเพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะต้องประเมิน ดี พี ไอ เอ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนจะลงมือทำนะครับ เอ๊ะมีความเสี่ยงอะไรไหม นะครับ ต้องออกแบบมาตรการลดความเสี่ยงไหมก็จะคล้ายๆเอ็มมาตรการที่จะคล้ายๆกับสีฟ้าทางขวามือตรงนี้นะครับ คล้ายๆสีฟ้าทางขวามือนะครับ เอ๊ะออกแบบวางแผนตอนนี้เป็นขั้นออกแบบอย่าลืมนะดีไซน์วางแผนเพราะฉะนั้นเราทำได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ ประเมินเงินทุนและความเป็นไปได้เนาะเมื่อคุณเห็นว่ามี gap หรือมีความเสี่ยงเนาะแล้วคุณก็หาทางที่จะลด ปรับกระบวนการทำ flow business flow ซื้อ ประเมินว่าซอฟต์แวร์ราคาเท่าไหร่ ระบบนี้ถ้าจะพัฒนาให้รองรับ พี ดี พี ต้องใช้เงินเท่าไหร่ มันก็คือการประเมินเงินลงทุนและความเป็นไปได้ทางธุรกิจ ประเมินเสร็จคุณก็มาดูว่าจะ go หรือ no go นะครับ คุ้มไม่คุ้มนะครับ จะลดอะไรได้ลดต้นทุนได้ไหม หรือปรับกระบวนการให้ปลอดภัยมันมันคานกันเนาะ ระหว่างเงินทุนที่จะต้องลงเราพยายามลดให้ต่ำสุดแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันกระบวนการต่างๆ เราก็ไม่อยากให้ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนาะและเป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็รักษาสิทธิ์รักษาความปลอดภัยข้อมูลให้ดีนะครับ มันมันจะคานกันอยู่ เราก็ต้อง optimize ตรงนี้หลายรอบหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันได้คำตอบว่าจะ go หรือ no go โอเคไหมฮะ ทีนี้สไลด์ถัดไปผมอยากจะพูดเรื่อง gap นิดนึง ท่านฟังแล้วเนี่ยบอกเอ้ยทบทวน gap ทบทวน gap เนี่ย และไอ้ gap ที่ว่ามีแนวทางไหมว่าทบอะไรทบทวนอะไรยังไง พอจะมีไกด์ไหมนะครับคำตอบก็คือมีนะครับ หน้าถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนนี่ไม่ให้ไปบังนะครับ นะฮะ การทบทวน gap นะครับ document compliance คุณทำครบไหมนะครับ ก็คือมีการจัดทำ agreement ต่างๆเนอะนะครับ มีไหมนะนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดนะ ขั้นต่ำ processing agreement เนี่ยเขาเขียนเลยนะครับ ส่วนอื่นๆก็เป็นทางเลือกนะครับ ที่อยากจะควรจะควรจะทำเพิ่มให้ครบถ้วนนะครับ เช่น sharing agreement หรือ joint controller agreement เป็นต้นนะครับ sharing นี่คือเวลาที่คุณเอาเอกสาร เอาข้อมูลส่วนบุคคลไปแชร์กับอีก controller หนึ่ง นะครับ แชร์ให้คนอื่นไปควรต้องมี agreement ให้ชัดว่าแชร์ไปแล้วเขามีสิทธิ์เอาไปทำอะไรแค่ไหนนะครับ ส่วน joint controller agreement คือ สอง controller ร่วมยังมีความผูกพันร่วมกันในกิจกรรมเดียวกัน นะครับ เป็นเจ้าของร่วมกัน เป็นเจ้าของผลประโยชน์ร่วมกัน เจ้าของข้อมูล ในการมีสิทธิ์มีกรรมสิทธิ์ในการใช้ข้อมูลร่วมกันเนาะยังจอย แต่ถ้าแชร์เนี่ยผมใช้ของผม แล้วผมแชร์ไปให้อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ทำตามสิ่งจุดประสงค์ของเขาเองนะไม่เกี่ยวอะไรกับผม ผมแค่แชร์ให้เขานะครับมันต่างกันตรงนี้นะครับผมมีคลิปอธิบายเรื่องพวกนี้เปรียบเทียบอยู่นะครับ โดยตรงก็ลอง search ใน YouTube ได้นะครับ อันที่ สอง พวก privacy notice consent form หรือการเลือกฐานกฎหมายถูกต้องเหมาะสมนะครับ ถ้าไม่จำเป็นต้อง consent ก็ได้โปรดอย่าเลือก consent นะครับ อย่าเลือกแบบ play safe นะครับ save ไว้ก่อน save play safe ไว้ก่อน เลือก consent ไว้ก่อน เราจะได้ชื่อว่าขอความยินยอมไปแล้วนะครับ แต่มันจะทำให้เป็นภาระมากมายนะครับ ท่านต้องมาทำระบบ tracking ว่าใคร consent อะไรไปเมื่อไหร่ ใครถอน consent เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ต้องบันทึกไว้อีกเป็นหลักฐาน ท่านจะบันทึกเป็นกระดาษต้องเก็บเอกสารเอาไว้ ถ้าบันทึกในระบบ ไอ ที ก็ต้องมาพัฒนา ไอ ที นะครับ ซึ่งมันจะวุ่นวายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นั้นอย่าเลือก consent โดยไม่จำเป็นนะครับ อย่า play safe นะครับ เลือกฐานกฎหมายให้ถูกต้องแล้วเหมาะสมนะครับนะฮะ พวก privacy notice consent form เนาะนะครับสองเนี่ยไอ้พวกกระบวนการต่างๆ เมื่อกี้บอก document compliance ทบทวนแล้วเนาะนะฮะทำแล้วประกาศแล้ว คุณก็ต้องมาดูว่าไอ้กระบวนการตั้งแต่เก็บข้อมูล ประมวลผลถ่ายโอนจนถึงทำลายเนี่ยนะครับกระบวนการต่างๆที่ทำกับ Data เนี่ยนะครับข้อมูลเนี่ยเป็นไปตามที่เราประกาศไว้ไหม PDPA ถ้าจะให้พูดหนึ่งประโยคนะครับ ก็คือคุณประกาศแล้วเนี่ยคุณทำตามที่คุณประกาศหรือเปล่านะฮะเนี่ยแค่นี้เองนะ เพราะฉะนั้นข้อ สองเป็นงาน make sure นะว่าคุณทำตามที่คุณประกาศ ซึ่งทำพวกนี้ก็จะวนลูปนะถูกไหมครับทำ implement ไปเฮ้ยมี gap มีช่องโหว่ในตอนที่ประกาศขาดเรื่องนั้นขาดประเด็นนี้ก็ไปปรับการประกาศ ไปปรับ agreement เหล่านั้นเนาะให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ลงมาดูกระบวนการข้างล่างว่าเฮ้ยคุณทำตามที่ประกาศหรือไม่นะครับ เช่นนะครับก็ที่อยู่ประกาศไว้ใน privacy notice นะพวกเนื้อหาต่างๆ อันนี้ต้อง serious เพราะว่าเขียนไว้แล้วก็ต้องทำตามนั้นนะครับ เช่นนะครับเขียนว่าจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาใช้เพื่อจุดประสงค์ หนึ่ง สอง สาม คุณตอนไปทำก็ต้อง make sure นะว่ากระบวนการที่เราไปทำมันใช้ตาม หนึ่ง สอง สาม จริงนะฮะไม่ใช่ไปใช้ สี่ ห้า หก ด้วย อันนี้ก็จะ สาม ล้านบาทนะครับ ปรับถึง สาม ล้านบาท ถ้าคุณทำเกินกว่าวัตถุประสงค์นะครับ ผิดวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้นะนะครับ บันทึกรายการตามมาตรา สามสิบเก้า นะนะครับ ก็คืออย่างที่พูดนะ เราบันทึกเอาไว้เมื่อกี้เล่าแล้วว่า สามสิบเก้า มีอะไรบ้าง ไปดูในกฎหมายก็ได้นะครับ แล้วคุณทำตามนั้นไหมนะนะฮะการขอใช้สิทธิ์ของ Data Subject นะครับ การขอใช้สิทธิ์เราบอกว่าให้ Data Subject ใช้สิทธิ์เนี่ย แล้วเรากระบวนการของเรารองรับการใช้สิทธิ์ไหมนะครับ ใช่ไหมฮะ เราไปประกาศสิทธิ์เขาไว้นี่ใน Privacy Notice นี่นะครับ มาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลที่ออกแบบไว้ แน่นอนตอนเราทำระบบเราเห็น gap หรือตอนเราออกแบบระบบเราบอกให้ทำออกแบบอย่างนี้นะครับ หลักการมาตรการรักษาความปลอดภัยต้องทำอย่างนี้ แล้วทำจริงหรือเปล่านะครับ ตามนั้นก็ต้องไปเช็คนะฮะ ไป against ไปเช็คนะครับ ถ้าไม่ครบไม่สมบูรณ์ก็ปรับให้มันครบทำให้มันครบนะครับ เนี่ยนะอีกประเด็นที่ต้องเช็คนะครับ กฎเกณฑ์ระเบียบบริษัทที่ประกาศเออเราเราทบทวนเรามีระเบียบนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ กฎเกณฑ์ตรงนั้นนี่นั่น แล้วกระบวนการเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเราเดินตามนั้นจริงหรือไม่นะ หลังจากที่มีการ ประกาศออกมาเป็นระเบียบเป็นกฎเกณฑ์ของบริษัทเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้มันครบกันเนาะทั้งการสิ่งที่พูดและสิ่งที่ดำเนินการนะครับสี่คือ agreement ต่างๆเนาะมันมีพวกรายละเอียดเนื้อหาในที่อยู่ใน agreement เขียน processing agreement เขียนไปแล้วเนี่ยแล้วเรามีมาตรการไป address ตรงนั้นไหมนะครับ เช่นเราบอกว่าเรากำชับนะฮะ เราถ้า processing agreement เนาะเราบอกว่าให้ผู้ประมวลผลให้ทำได้แค่นั้นแค่นี้ตามสัญญา agreement ในโปรเจกต์นั้นๆ ในกิจกรรมนั้นๆ แล้วเราได้มีการกำชับติดตามไหมนะครับ เราบอกว่าให้เขาทำดูแลความปลอดภัยข้อมูล เราได้มีกำชับดูแลติดตามหรือไม่นะนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปอีกอันหนึ่งที่จะมาดูเรื่องพวกนี้นะครับ อธิบายว่าคำว่ากำชับติดตามเนี่ย พอจะมีตัวอย่างหรืออธิบายให้เห็นภาพได้ยังไงเนาะแต่ว่าโดยตอนนี้สั้นๆก็คือ อาจจะมีภาพถ่าย มีเอกสารหลักฐาน มีการตรวจสอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ให้เห็นชัดว่าหรือมีหลักฐานว่าเรากำชับในฐานะ controller กำชับติดตามดูแลแล้วนะครับ ก็นะฮะประมาณนี้นะครับก็จบ นะครับ หวังว่าคลิปนี้เนาะนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ จะเป็นประโยชน์ทุกท่านก็ขอขอบคุณมาก สวัสดีครับ